ตอนนี้นะครับ หมูพริกไทยดำก็เข้าที่แล้วนะครับ แล้วมาลองจิ้มน้ำจิ้มผสมนะครับผม เลยผสมแล้วนะครับ เขาบอกว่าอร่อยต้องลองนะครับเขาบอกว่าอร่อย ของต้นตั้งเลยนะครับผม มาลองกันนะครับ สวัสดีคนดูฮะให้เดาว่าผมอยู่ที่ไหนครับ นี่ครับ SKAหมูกระทะนะครับ วันนี้ผมมาเขาเรียกว่าส่งงานเสร็จแล้วฝนมันตก หลบฝนครับ มากิน SKAหมูกระทะนะครับ วันนี้ก็สั่งในงบประหยัดที่ผมไม่เกินห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับแค่ห้าร้อยเท่านั้นนะครับห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับ ผมไม่รู้ว่า จะพอไหมแต่ผมสั่งเซตประหยัดนะครับ ผมสั่ง เป็นสกาหมูรวมนะครับ ให้ดูก่อน เป็นสกา ชุดรวมหมูสกาเซตนะครับร้อยเก้าเก้าเห็นไหมเป็นร้อยเก้าเก้านะครับผมก็จะเป็นหมูทองคำหมู พวกนี้หมูแบบหมูหมักอะเนาะก็ผมว่ามันก็น่าจะ work อยู่ แล้วก็มีเป็น ชุดผักรวมนะครับผมก็ work แล้วก็มีน้ำแข็งถัง มีน้ำแข็งเป็นถังด้วยนะครับผม มีน้ำแข็งเป็นถังนะฮะแล้วก็มีน้ำขวดใหญ่นะครับโอ้ ก็ใหญ่จริงอะนะ ก็นี่เวลาพอสั่งเสร็จปุ๊บก็จะมีเป็นแบบนี้เลยมาให้เราเลยครับ ก็จะมีน้ำจิ้มสองถ้วยอย่างนี้ให้เรานะครับ สองถ้วยอย่างนี้เลยแล้วก็ไปตัดน้ำจิ้มตรงนู้นเอา นะครับผม ก่อนอื่นเราไปตัดน้ำจิ้มมันก่อนไป เอาไปทีละอย่างดีกว่าไปตัดน้ำจิ้มมันก่อนนะครับ คือเขามีน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มสูตรสองนะครับ ก็เอาดั้งเดิมแล้วกัน เอาเป็นดั้งเดิมเนาะ เพราะว่าอร่อยเราก็ต้องลองดูนะครับ ลองดูลองดูโอ้ ไอ้เหี้ยมือเละไอ้เหี้ยมือเละ มือเละเลย โอ้ ผมตักโคตรเละเทะเอาจริง เดี๋ยวไปเอาซีฟู้ดมาอีกอันหนึงก่อนแป๊บนึงมีคนบอกเห็นมีคนบอกผมว่าทีเด็ดนะครับเป็นซีฟู้ดเนาะโอ้โห กินซีฟู้ดนี่คือคุ้มอะเอาเลยผมผมผมยอมรับเลยว่ากินซีฟู้ดของเขาคือแรงมาก
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ผมว่าน่าสนใจนะครับอันนี้ คนๆแบบ โอ้โหดูเป็นเครื่องให้ดูครับ โอ้โห คือทั้งพริกทั้งอะไรนี่โคตรข้นอะโคตรเยอะ แค่นี้พอครับอย่าเอาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดนะครับโอเคระหว่างนี้เราก็ไปรอนะครับผม ไปรอกัน รอหม้อมาครับไม่ใช่อะไร ครับนี่คือเซตผักรวมนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเซต
สกา
สกาเซตเนาะอันนี้หมูทองคำใช่ไหม หมูทองคำโอ้โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับโทษทีโทษที ตายแล้วโทษทีลืมดู โอ้ให้ดูหม้อนะฮะ หม้อโคตรใหญ่
ใหญ่
เฮ้ยผมไม่เคยเจอหม้อใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะบอกไว้ก่อน หุยหม้อใหญ่มาก หม้อใหญ่มาก โอ้ นี่มีหมูทองคำนะครับผมหมูทองคำนะฮะน่าจะเอาไปขายได้เหมือนกันนะครับอันนี้หมูอะไร หมูน่าจะเป็นหมูหมักงานะรู้สึกนี่หมูหมักงา อันนี้หมูหมูอะไรหมูพริกไทยดำเหรอ หมูพริกไทยดำเหรอ หมูพริกไทยดำเหรอน่าจะเป็นหมูพริกไทยดำนะ หมูพริกไทยดำแล้วก็หมูหมูอะไรเนี่ย หมูอะไรอ่ะ ไม่ใช่หมูหมักงาเปล่าวะ อันนี้หมูหมาหมาล่านะครับผมหมูหมาล่านะครับโอ้โห สีน่ากินมากนะครับผมอันนี้คืองบไม่น่าจะเกินสี่ร้อยนะ คือใครอยากกินก็กินได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะเริ่มเอา มันก่อนนะครับก็คือเวลาจะลงหมูต้องเอามันก่อนนะมาเราจะมาเริ่มลองลงมันนะครับ ถูถูเอาเพื่อให้น้ำมันกระจายถูไป ไม่มีกล้องมาครับไม่ได้พกโปรโปรมาเอา ไอโฟน ถ่ายนะ work สุดนะ นี่แหละอ่ะวางไว้ตรงนี้ นี่ทำคือผมให้ดูผักนะครับบอกก่อน ผักไม่น้อยนะใครบอกผักน้อยเนี่ยคนละเรื่องนะครับผักโคตรเยอะ คือแดกคนเดียวก็คืออิ่มนะครับผักแค่นี้ ผักสีไม่หมดแล้วสีลงไม่หมดเลย ดูครับผักโคตรเยอะครับบอกก่อนไม่น้อยนะครับผักเนี่ย ใครบอกว่าน้อยคิดผิดได้เลยนะครับผมพูดตรงๆนะผักเยอะมากครับ อือนี่ดู <laughs> ให้ดูครับ เห็ดเข็มทองครับโอ้โหสามกำอ่ะอ่ะไม่ใช่ให้ดูกำนึงอ่ะอ่ะพอดีอ่ะ โคตรเยอะอ่ะ ผมพูดตรงๆเลยโคตรเยอะครับ ไม่ได้อวยนะแต่ผมบอกว่ามันเยอะจริงๆครับราคาแค่ไม่แพงนะ แต่ผมจะกินผักหมดไหมคำนี้คำถามจริงอะ แล้วก็มีข้าวโพดนะครับข้าวโพดข้าวหั่นข้าวโพดอ่อนนี่ โรยไปเลยข้าวโพดอ่อนนะครับ ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดเราก็โรยข้าวโพดไป ผมว่าลงลงลงหมูก็ดีกว่าครับผมว่าลงหมูก็ดีกว่าผมจะลงหมู ดีกว่านะครับ ลงทีละหมูนะไม่ต้องรีบ หมูทองคำนะฮะกินขับกินทองเลยใช่ไหมผมกินทองได้ใช่ไหมรู้สึกกังวลจิตใจ อ่ะเราจะลงหมูนะครับ นี่
แค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้น หน้าที่ของฉันคือทำเพื่อเธอ ยิ่งเธอสนุกมันโคตรมีความสุข ทุกๆครั้งที่พบกัน
หมูบอกเลยครับว่าอ่ะผมพูดนะ แค่หมูทองคำ หมูทองคำราคาอยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะครับผมบอกเลยครับผมใส่เนี่ย ผมใส่เนี่ยถ้าแผ่จริงๆอ่ะถ้าแผ่ออกมานะคือแม่งเต็มหม้อนะครับให้หกสิบเก้าบาทแม่งก็เกือบจะเต็มหม้อแล้วนะ ผมบอกเลย อ่ะผมจะลองชิมหมูทองคำก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวรอมันสุกก่อน ผมได้มาแล้วหมูชิ้นนี้ ดูควันนะครับควันขโมงนะครับผมจะจิ้มกับน้ำจิ้มนี้ก่อนนะครับผม ต้องควักให้มันถึงเนื้อเลยนะครับ หมูคำแรกครับ หมู อืม สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือพอหมูเข้าปากนะครับ หมูไม่ร้อนนะ เป็นความที่ผมชอบนะคือเราย่างหมูแล้วหมูมันไม่ร้อนคือตัวคือในตัวมันไม่ร้อนมากนะครับแล้วมันก็กินง่าย แต่ผมว่าหมูเกรดดีนะ รสชาติคือนุ่มมากครับหมูเขานุ่มมาก นี่ครับชิ้นหนึ่ง อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับผม เขาบอกว่าเอาน้ำจิ้มสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยมาหนึ่งสองเนี่ยมาผสมกันตอนนี้อร่อยกว่า นะครับแต่ก่อนจะเป็นอ่าซีฟู้ดกับสูตรหนึ่งผสมตอนนี้ลองดูนะครับเขาบอกว่าตัวนี้รสชาติจะโอเคกว่า มาจิ้มให้ลึกๆเลย เป็นหมูทองคำด้วยนะบอกไว้ก่อน ผมว่าอร่อยนะ ผมว่าอร่อยอยู่นะ ไม่มีทิศทางมากแต่โอเค ผมว่า work อยู่นะ ผมว่าอร่อยนะสูตรหนึ่งกับสูตรสองสูตรหนึ่งกับสูตรสองว่าอร่อยนะ ของเขา work เลยนะเดี๋ยวจิ้มสูตรสองเพิ่มอีกหน่อยนึง นี่ควักถึงเครื่อง อืม รสชาติออกหวานแต่กลมกล่อม กลมกล่อมมาก
แต่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้นหน้าที่ของฉันคือทำเพื่อเธอยิ่งเธอสนุกมันโคตรมีความสุขทุกๆครั้งที่พบกันแค่เพียงเธอยิ้มยิ้มยิ้มเท่านั้นมันทำให้ฉันสุขในหัวใจ มาโยกกันดีกว่าที่นี่แดนสกาอยากให้เธอมาชัดชาเดอะสกาแลนเดอร์
นี่ผมกำลังจะลง ผมกำลังจะลงหมูหม่าล่านะครับผม ไหม้หมดเลย โอ้หมูนิ่มมากหมูเยอะโอ้โหหมูเป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ อืม โหสีแม่งโคตรน่ากลัวบอกเลย สีแม่งเฮ้ยจะกลิ่นมันหม่าล่าแม่งออกว่ะ เฮ้ยจะกลิ่นมันออกอ่ะเฮ้ยแม่งกลิ่นมันออกเลยนะ หมูมันออกกลิ่นหมูออกเลย กลิ่นหมูออกมาก ระหว่างรอหมู รอหมูหม่าล่านะครับมาซิมน้ำซุปกันดีกว่า นี่น้ำซุปครับผม ร้อนเลยนะ ผมใส่ผักไปแล้วอ่ะมันเลยออกหวาน ออกหวานเค็มนิดนึง แต่ก็โอเคนะ ผมว่าใส่ผักไปมันก็ดูมีรสชาติขึ้นเยอะนะครับไปรอหมูหม่าล่ากันสักแป๊บหนึ่ง หมูหม่าล่าแบบไม่จิ้มนะครับรสชาติจะเผ็ดขนาดไหนมาดูกัน โอ้ร้อน อ๋อ ร้อนร้อน อืม รสชาติคือหม่าล่าแต่อ่อนอ่อนเรื่องความเผ็ด นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคแต่มันร้อนไม่ใช่อะไร เพราะว่าหม่าล่านี่มีกลิ่นความเป็นหม่าหม่าล่าอยู่นะครับแต่ก็ไม่แบบ ถึงขั้นแบบเผ็ดตามนั้นเลยนะครับผมแต่โอเคเรามาลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะครับว่าจะเป็นยังไงมา มาหมูหม่าล่าครับ อืม น้ำจิ้มไม่กลบ รสชาติของหม่าล่านะครับถือว่าโอเคนะไม่กลบไม่กลบ ลองน้ำจิ้ม สูตรหนึ่งดูดิ original original อืม ไม่กบมาก แต่ว่าจะมีรสชาติหม่าล่าแต่น้ำจิ้มไม่ค่อยออกรสถ้าโดนกับหม่าล่าเข้าไปที น้ำจิ้มไม่ค่อยออกรสเท่าไหร่ถ้าอยู่กับหม่าล่าอุ้ย ผมเหลือหมูพริกไทยดำนะครับนี่ยังไม่ได้กิน ถ้าจิ้มกับซีฟู้ดได้เป็นยังไง มาดูกันนะครับนี่ครับจิ้มกับซีฟู้ดนะครับ อืม ซีฟู้ดโดดอุ้ยซีฟู้ดโดดมากกว่าหม่าล่า เราจิ้มซีฟู้ดเข้าไป ผมว่ารู้สึกไม่ขอขอเลยรอบนึง รู้สึกว่าทำไมหม่าล่าเหมาะกับซีฟู้ด นี่ครับ หม่าล่านะครับกับซีฟู้ดนะ อืม อืมหม่าล่าเหมาะกับซีฟู้ด เพราะว่าน้ำจิ้มหม่าล่าเหมาะกับซีฟู้ดมากกว่า อร่อย มันเข้ากันได้ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วย น้ำตาไหลเลยดูดิ <laughs> น้ำตาไหล
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อเจ็บช้ำ
เอาละกินหม่าล่าต่อให้จบเลย นี่ก็เกือบจะอิ่มแล้วนะโอ้แต่มันเริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย อืม แล้วสุดท้ายนะครับผมลงหมู หมูพริกไทยดำไปแล้วนะครับก็ตอนนี้หมดแล้วนะครับถาดไม่มีเหลือแล้วนะครับผม ไม่มีเหลือแล้วเลยก็ผักนี่แหละครับกินไม่หมดนะครับเยอะ เยอะมากครับผักยิง ผักเขาสะอาดเหมือนกันนะล้างแล้วสะอาดเหมือนกันไม่มีดินแล้วนะครับผม นี่คือเซตสุดท้ายนะครับที่ผมจะกินหมู สุดโปรดบอกว่าหมูพริกไทยดำนะครับกินพริกไทยดำแม่งลอยอีกแล้ว กินพริกไทยดำแม่งลอยมาแรงมากครับผม อืม เสร็จแล้วแล้วก็ <coughs> เลยเก็บตังค์เดี๋ยวมาดูซิว่ายอดเท่าไหร่ สามร้อยสามบาทนะฮะก็ กินงบประหยัดสามร้อยสามบาทก็อิ่มได้นะครับบอกเลยชุดผักรวมนี่หกหกเก้าน้ำแข็งทานโอ้กินงบประหยัดก็ อันนี้ได้นะครับผมสุดยอดเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตจ่ายเงินก่อนนะครับ อ่าก็คือทุกคนเห็นบิลแล้วนะครับ ว่าบิลทั้งหมดนะครับสามร้อยสามบาทนะครับทานในงบประหยัดที่ไม่เกินสี่ร้อยบาทที่ผมตั้งเอาไว้เป๊ะเลยนะครับผมก็คือชุดสกาหมูรวมนะครับได้ห้าถาดนะครับผมก็คือเป็นถาดเล็กๆไม่ได้ใหญ่แต่ก็หมูก็เยอะนะแล้วก็ผักรวมนะโหที่ถือว่าเยอะมากผักรวมนะครับผมแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็ น้ำแข็งเป็นถังนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าอิ่มอิ่มจริงๆครับแค่สามร้อยสามบาทอิ่มไม่ต้องสั่งห้าร้อยก็อิ่มครับผมก็ถือว่าคุ้มครับคือสามร้อยนี่คุ้มนะผมว่าคุ้มมากจริงๆสำหรับคนที่แบบไม่อยากกินบุฟเฟ่ก็มานี่เลยหมูมากาหมูกระทะนะครับผมวันนี้อิ่มมากไม่เกินงบจริงๆครับตั้งไว้สี่ร้อยแต่ไม่ไม่ถึงนะครับขาดอีกนิดนึงขาดอีกเก้าร้อยกว่าบาทเอ้ยเก้าสิบกว่าบาทนะครับผมก็สุดท้ายนะครับกินอิ่มแล้วนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณสกาหมูกระทะมากๆครับที่มาให้ถ่ายในวันนี้นะครับที่เรากินแล้วอิ่ม มื้อนี้ไปด้วยกันนะครับผมโอเคครับก็สกาหมูกระทะอยู่ตรงข้ามกับอายูโทเปียนะครับผมหรือว่าอาบอบนวดนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็อยู่แถวๆกับอ่าแถวๆเส้นอสมทเนาะถึงเยื้องกับอสมทอยู่ตรงยูโทเปียนะครับผมก็มากันได้นะครับร้านเปิดห้าโมงถึงเฮ้ยสามโมงถึงห้าทุ่มนะครับผมแต่ เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดเร็วหน่อยจะเปิดประมาณเที่ยงเลยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับอิ่มแล้วครับสวัสดีครับผม